ซากุระโอ้ my god
ตกใจเปล่า
โอ้ my god
มีสถานีรถใต้ดินด้วย
โอ้ my god
เพื่อการนี้โดยเฉพาะ
นี่มันลงได้เนี่ยเห็นไหมมันลงได้
เอาไปไหนอะรถไฟมาเหรอ
เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ my god
สนุกอะไรขนาดนั้นนะ
ทำไมไม่ลงรถไฟทุกคนคะ อาเอฟเข้าไปก่อนสิ เออ
ลักษณะหนูไม่ควรเข้าตลาดควรเข้าตารางค่ะ
อ๋อเหรอ
รถไฟนะไม่ใช่โอ่งมันจะลงทุกคนนะยังไง
อ๋อจะได้เหรอ
อืม
อาเอฟนำเอฟนำมันลงได้เหรอแก
อ๋อแบบเชิญ
เอาไปไหนอะแม่ไปไหนอะ
ของกูเป็นบันไดเลื่อนแบบดอนเมือง มันไม่ลงนะทำไมของฉันเป็นแบบดอนเมือง
เมืองสนุกกันปะ
เออ
มันก็จะ feel แบบเออมาถ่ายรูปเปลี่ยนโลอย่างเงี้ยหรอ
หรอ
อ๋อ
และอาหาร
แล้วกูสั่งน้ำพริกปลาทูมา
อยากกินอะไรอ่ะเธออยากกิน
อุ๊ย
อยาก
อะไร
แซลมอนดองน่ากินอ่ะ
กินยำแม่ฉันอยากกินยำ
มึงแซลมอนดองน่ากินอ่ะ
ยำญี่ปุ่นต้องเป็นยำสาหร่ายป้าไม่ยำอะไร
โอ้โหอยากกินยำยำอะไรยำญี่ปุ่นยำสาหร่ายป่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนมุกตลกที่เตรียมไว้
สวัสดีค่ะ
แม่ต้องเล่นก่อนถึงจะเล่นกลับ
อ๋อ
ไวยพจน์เพชรพฤษ ไวยพจน์เพชรพจน์
ไม่รู้แม่มุกมันเก่ามากเหมือนยุคเก้าสิบเลย
อ๋อ
โอ้โห
โอ้โห เหมือนยุคเก้าศูนย์เลยอ้าว
อันนี้ดูจากมุกเนาะไม่ได้ดูจากหน้าเนาะ
อ้าวมุกสองพัน
อ่าไหนลองมุกสองพันเร็วเราลองเล่นเลย
ไม่มี วันจันทร์
เปิดทุกวันป้าตลาดนี้
หยุดเฉพาะวันอังคารค่ะ
แล้วทำไมไปหยุดวันอังคารอ่ะ
อ่า
น่าจะเหนื่อยไงคะวันอังคาร
แปลกๆ อ๋อเหนื่อยเหนื่อยจาก
หมายถึง
เพราะ
วันจันทร์
ลูกค้า
ว่าเสาร์อาทิตย์ไป
หมายถึงลูกค้าหรือเรา
หมายถึงลูกค้าหรือเรา
แม่ค้า
อ๋อ
แต่เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ
เสาร์เยอะมากเลยค่ะ
หรอ
ใช่
ตรงนี้ที่มันแพงปะ
แพงค่ะเท่ากันหมด
อ้าวหล่อแล้วไม่ที่เรา
แล้วทำไมเราได้ตรงนี้อ่ะ
เออ
คัดสรรจากหน้าตาแม่ค้า
อ๋อเขาสนใจแม่ค้า
ขอซื้อที่ได้ไหม
แรงมาก
แสดงว่าที่ตรงนี้แย่สุดเลย
แรงมาก
แม่แรงนะ
ทำไมเธอต้องกุ้งซิ่งอ่ะมันก็คือกุ้งเต้นใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ กุ้งเต้นมันมีหลายเจ้าแล้วหนูก็เลยลองซิ่งบ้างแต่มันก็ซิ่งนะคะบางทีลูกค้าเขาก็มาเต้นกันหน้าร้าน
อ๋อเหรอ
หรอ
หรอ
เพราะเราจะไม่เขย่าให้เหมือนที่หนูไปเสิร์ฟแม่เมื่อกี้ไม่เขย่าให้เพราะจะให้ลูกค้าเต้นหน้าร้านจริงๆแล้วอ่ะ
ไม่นี่รู้เลยบางทีลูกค้าลูกค้าก็ซิ่งคืออย่าซิ่งเลย
อ๋อ
ซิ่งไม่เท่าไหร่บางคนก็ชิ่งสั่งไว้แล้วก็ไม่มาเอา
ค่ะ
แล้วไอ้ให้ให้อาหารกุ้งยังเนี่ย
ให้แล้วค่ะ
ให้แล้วเหรอ
ให้แล้วค่ะ
เป็นอะไรอาหาร
เป็นลูกปลา มันจะเป็นลูกปลาแล้วเราก็
อ๋อหรอ
อ้าว
ต้องรีบออกก่อนที่เราจะมาขาย
เพราะว่า
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าได้กินปลาไปด้วย
มันก็จะไม่ใช่กุ้งซิ่งเป็นปลาซิ่งเนาะแต่เขาจำ
ใช่
ดีเนาะ
ชื่อได้ทุกตัวเลยนะน้องก็จำชื่อน้องได้
หรอ
มีชื่ออะไรบ้างมีชื่ออะไรบ้าง
ทุกตัวเลยนะ
มีรอเลนแล้วหนึ่ง
รอเลนแล้วอะไรอีกมา
อ่า
แล้วก็มีไม่มีมะม่วงค่ะ
ม่วง
มีเขียว มี
อ่า
อีเขียว
เขียวมี
เขียว
เขียว
แดงอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
โอ้แล้วเขียวมันไม่น้อยใจรอเลนตายเลยเหรอ
<laughs>
ไม่รอเลนมันคือกุ้งกุ้งล็อตใหม่อะค่ะ เขียวกับแดงนี่คือแบบเป็นรุ่นพี่แล้วเราก็ต้องให้ยุคนั้นเขา
อ่า
มึงกูว่าวันนี้ลูกค้ามันน้อยจริงๆแหละ
ไป
ใช่ใช่
มึงเป็นเรื่องเป็นราวมากรู้ตัวปะ
เขาว่ามา เขาว่ามาจริงๆแหละ
รู้ตัว
มันน้อยจริงๆแหละ
เอาจริง
เราเรียกลูกค้ายังไงเวลาเราเรียกลูกค้า
ลูกค้าก็เรียกปกติเลยค่ะแม่ เหมือนเมื่อกี้บางทีก็กรี๊ดกรี๊ดลูกค้าก็นึกว่าเป็นอะไรลม
เช่น
อืม
บ้าหมูหรืออะไรเงี้ยเปล่าเรียกลูกค้าเขาก็แห่กันเข้ามา
มึงแล้ว แล้วรู้ป่ะกูเจอนางได้ไงรู้ป่ะนั่งกินข้าวกับพี่ก๊อฟอยู่
เออ
นี่เขาเดินเดินผ่านฉันไป
นี่เขาเดินเขาเดินเขาเดินผ่าน
แล้วเขาสวนสวน
อีกนิดเดียวคือชนเจนนี่แล้วอะ
เออเขาเดินสวนกับใครไม่รู้เจนนี่ปาหนันมาแล้วนะ แต่เขาไม่เห็นกูนะ
ไม่เห็นกูสองคนเลยตะโกนตามว่าอยู่ไหนอะอยาก
อ๋อ อ๋อ
อยู่ไหนอะกูอยู่
เห็น
อ๋อบอกเพื่อนเขาอย่างนี้
ไหนอะเออ
ใช่
บอกว่าเจนนี่ปาหนันมาแล้วนะ
ชอบมาก
แจ้งแจ้งเป็นการแจ้ง
กระจายข่าวโอเค
อ่า
นะ thank you นะขายดีๆนะ
ขอบคุณนะ ต่อ
สวัสดีค่ะเฮ้ยปลาหมึกอันนี้หน้าตามันแปลกๆอ่ะ
เนาะ
ฮัลโหลเหมือนเราเลย
ทีนี้ก็น่าจะแปลกๆหรอมีกี่แบบอ่ะ
เธอพี่กินได้หมดหรอขอกินด้วยได้ไหม
เออมันมีกี่แบบ
มึงเรากินเถอะ
เออมา
ก็คือ
ขอเขาดีๆก่อน ขอกินได้ไหม ขอกินได้ไหมอ๋อเธอพี่กินไม่หมดขอกินละกันแม่มาเร็ว
นี่หรอตัวละเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้คือเขาให้เรากินแล้วหรอ
เออเขาให้แล้ว
ร้อยห้าสิบหรอโอ้พี่ไม่มีเงินขนาดนั้นหรอก
กันก็ได้
เออหารกันได้ไหม
เอาเอง
เธอเกรงใจเขาหัดเอาส้อมของตัวเองสิ
เออเอาซ่อมของตัวเองอะ
มีมารยาทหน่อย
กูไม่กินแล้วมามึงจิ้มคนเดียวเลย กูสั่งใหม่ก็ได้
อร่อยอร่อย
สั่งถ้าเอาแบบนี้ต้องสั่งว่าอะไร
อะไรต้องสั่งยังไงสั่งยังไง
ปั๊บสั่งปลาหมึกค่ะ
มานี่ดิมานี่ดิ อืมไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ
ค่ะหนึ่งตัว
อร่อย
เอ็กซ์ แอลเลยเหรอมีไซส์เดียวเหรอ
ค่ะ คนทำเขาบอกว่าต้องรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเสร็จแล้วเขาจะบอกระหว่างนี้ฉันกินของเธอไปก่อนได้ไหม
แม่เขากินไม่หมดหรอกสองคนน่ะ
เดี๋ยวเราได้มาแล้วเดี๋ยวค่อยแบ่งคืนเธอไปเธอเป็นคนที่นี่หรือเธอมาเที่ยว
มาเที่ยว
มาเที่ยวหรอมาจากไหนย่ะ
กรุงเทพ
กรุงเทพกลับบ้านด้วยได้ไหมอ่ะนี่ก็มาจากกรุงเทพ
ได้ได้
แกนอนนี่ปะ
นอนนี้
เออฉันไปนอนด้วยได้ไหมอ่ะ
เออใช่เพราะฉันกลับพรุ่งนี้เหมือนกันเลย
โรงแรมฉันยังไม่นั่นเลยอ่ะ
มันคืออะไรแจแปนิสชีสเค้ก
อ๋อคาเซล่า
คาเซล่าคืออะไรอ่ะเค้กไข่
เออ เอออย่างเงี้ยเป็นคาเซล่า
ชิมฟรีนะคะ หยิบชิมได้เลยข้างบนเป็นชีสฮอกไกโด
มันชิม
milk แล้วก็ choc chip ฝอยทองค่ะ
อ๋อ ระวัง choc chip มันหายไปหมดนะคะเขาจะเรียกว่า choc chip หาย
เขาเตรียมหยิบถุงขายแล้วอะเขาแบบ
ไม่ได้ขายค่ะจะให้ให้ไปชิม
อุ้ยไม่เอาคุณพี่
อ๋อไม่คุณพี่ไม่เอาของขายเร็วเธอเลือกรถก่อนว่าเธอจะเอารถไหน
อ่ะ สักหน่อยเนาะไม่ถามมันสักนิดเลย
ยังไงฮะ
ของขายคุณพี่
เฮ้ยเลือกรถก่อน
เลือกเลยจะเอารสไหน
เลือกรถก่อนเลือกรถเร็ว
เธอเลือกรถเร็ว เอ้ยแต่อร่อยมากฮอกไกโดหอมมากแล้วก็ชีสเข้มข้น
โอ้ แล้วมันนุ่มมากมันมันนุ่มแบบนุ่มหยุ่นหยุ่นอะบอกไม่
นะ
ใช่ถูก
ถูก
ไป
มึงเลือกรถเร็ว
บ้าของขายเลือกรถเร็ว
พี่ก็ที่สุดเลยวันนี้อันนี้ที่สุดเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันควรจะได้นะ
ให้ไปเลย
กับคำคมกะละแมที่ว่าบ้าของซื้อของขายมึงเลือกรถเร็ว
แต่ตลาดเนี้ยดีมากอ่ะเมื่อแล้ว
ใช่
เป็น feel ญี่ปุ่นยีใจ
อะ เธอไอที่เป็น feel ญี่ปุ่นอ่ะก็แบบมันมันถึงญี่ปุ่นดิ
ยี่แท้แท
เออ
้
แบบ
อืม
เมื่อเหมือนญี่ปุ่นเหมือนที่กูไปญี่ปุ่นนี่อีกอ่ะกูงงมาก
และของกินมันเยอะดีอะหลากหลายดีเดินไปเรื่อย
แล้วอร่อยแบบอร่อยแบบไออีโซนที่แบบ
อ่า
ขายของอาหารกินอาหารไทยอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคอาหารญี่ปุ่นก็คือรสไอดีอ่ะ
อืม ซื้อไปกินฝั่งญี่ปุ่นก็ได้ไปนั่งเอาบรรยากาศอะไรตรงกลางเขามีเล่นดนตรีสด
มึงมาถ่ายรูปอย่างเดียวก็ได้เขาควรนี่ว่าเขาควรเปลี่ยนชื่อตลาดนิดนึง
เป็น
ๆเป็น
บอกว่าตลาดปลาบางแสนเนี่ยมันมันจะทำให้คนแบบเฮ้ยมึงไปเที่ยวไหนไปเที่ยวตลาดปลาบางแสนคนจำแบบ
ต้องให้เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยตลาดแสนบางปลา
อืม เออได
โอ้เคมันจะได้อยู่ญี่ปุ่นหน่อยอืม
ตรงไหน อ่ะเดินเมาส์กับพ่อค้าแม่ค้าไป
<laughs> มิวพูดว่าเพิ่มจังไหม
จังเหรอ
ตลาดปลาบางแสนจัง <laughs>
บางแสนจัง
เมาส์กับพ่อค้าแม่ค้าไปเรื่อยนะคะ
จ้า
ขอชิมฟรีบ้างอะไรบ้าง
อย่า
ไม่ใช่ชิมฟรีแค่ขอพ่อค้าแม่ค้านะคะคนที่เขามาเที่ยวกินเราก็ไปขอเขากินฟรีค่ะ
มันกินไม่หมดมันอันใหญ่ปกติแล้วกินไม่หมดเลยจะชิมกิ๊กกิ๊กกุ๊กกุ๊กนี่
เออของมันยักษ์
แต่อร่อย
ไง
ไง
นะ
อร่อย
กุ้งซิง
อะไรนะแม่
อ่ากวงซิ่ง
ตอนแรกเขาแวะเดินไปหาเราก่อนเขาเห็นเจนนี่ปาหนัน
อ่าเขาไม่ได้แวะเดินไปหาแม่
เขาไปไปหาเพื่อน
เออเขาแบบเพื่อน
เดินผ่านแล้วเดินผ่านใครเดินผ่านเพื่อนตัวเองกับเดินผ่านพวกกูด้วย
เออ
แล้วตะโกนหันไปหาเพื่อนแม่หน่อยนะฮะนี้เจนนี่ปาหนันมาแล้ว
โป๊ะมาก
ซึ่งอยู่ตรงนั้นเลย
ไม่
นี่มาอยู่ไหน
ก็
รู้ตัว
หรอยังไงอยู่ไหนอะ
เออ
ไม่รู้ตัว
ก็เลยต้องขอเดินตามมาเมาด้วยหน่อย
เออแล้วนะแล้วบอกเดี๋ยวมาร้านหนูด้วยนะกุ้งซิ่งก็เลยมา
เออ
ก็เมากับนางไปแล้วก็เราก็มีความสงสัยว่าเฮ้ยกุ้งที่นางมาใช้ทำกุ้งเต้นเนี่ยมันก็คือแบบนางเลี้ยงเองเลยเหรอ
อ่
เออ
อย่างงี้
า
อืม
นางก็บอกว่านางมีบ่อเลี้ยงอยู่เป็นบ่อพักแล้วนางก็ต้องให้อาหารอย่างงี้
เออบ่อยังพักเลยนี่ขายไม่พักเลยไม่หยุดสักวันเลยอ่ะ
จริงๆวันนี้ต้องพักนะแต่ไม่ยอมพัก
ให้บ่อพัก
เออ
เออก็เลยถามนางว่าให้เราให้อาหารเป็นอะไรนางบอกว่าให้ปลาค่ะให้ลูกปลาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม ก็ให้ก่อนมานี่แหละค่ะอู้ก่อนมาขนาดไหนต้องให้เมื่อเช้าค่ะเดี๋ยวลูกค้าได้ปลาไปด้วย
ก็คือราคาจะเพิ่มเหรอหรือยังไง
ก็เพิ่ม
ขาดทุนใช่ไหมห้าสิบบาทแต่ว่าเราได้ทั้งกุ้งได้ทั้ง
ใช่
ได้กุ้งปลา
ปลาเออ
เออ
อ่ะก็เลยมอบตำแหน่งคำคมกะละแมให้ไปเลยนะคะกับคำคมกะละแมที่ว่า
มึงเลือกรถเลย
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ต้องรีบให้เดี๋ยวลูกค้าได้ปลาไปด้วย
อ่าอ่ะ
อ่า
เทยเที่ยวไทย